เจอตัวแล้วครับท่าน
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ครับ ผมไม่เห็น จริงจริงพี่ เชี่ยเอ้ยกะเอาตายเลยนี่หว่า
ลุกสิวะ ขา ขยับสิวะไอ้บ้าเอ้ย
อย่าตามมันนะเว้ย ใครก็ได้ช่วยด้วย ไม่รอด แบบนี้ไม่รอดแน่ มันวิ่งเร็วกว่ากูอีก ทางตัน เอาจริงเด้ ปีน ต้องปีน ฮึบ เชี่ย เกือบไปแล้ว ไปสิวะ ข้ามไป
โอ้ เดินดูทางหน่อยสิพ่อหนุ่ม
ขอโทษครับ ผมไม่ทันได้มอง มันไม่ตามมา คนเยอะ มันเลยไม่กล้าตามมางั้นเหรอ ต้องรีบไป ตรงนี้ก็ไม่ปลอดภัย นี่มันเรื่องเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย ชีวิตกู ใครทักมาตอนนี้วะ แม่ค้าร้านข้าวเหรอ คุณกานต์ เรารู้นะว่าคุณเห็นอะไร ฮะ มันรู้เบอร์กูได้ไง